โห เป๋ เป๋มาเชีย
อืม
ขึ้นรถขึ้นรถ ไม่ขึ้นอ่ะ
ใครอะ
ใครอ่ะอ่ะใครอ่ะ
จืดเหรอ
ใครอ่ะอ่ะใครอ่ะใคร
จืดเหรอ
อ่ะคิดว่าผมเป็นใครอ่ะ อ่ะคิดว่าผมเป็นใคร
จืดใช่ไหม
ใช่ใช่ดิใช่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 
อ๋อโอเค
ทำไมทำไมทำไมต้องเป็นทำไมกูไม่ใช่จืดเพราะอะไรอ่ะ
ไม่ ฮะเราเรา ปกติจืดใส่กระเป๋าไม่ใช่เหรอ
อ๋อใส่กระเป๋าไอ้นี่ดีกระเป๋ามันหนักก็ดีแบะกระเป๋ามันหนักก็เลยถอดกระเป๋าออกไปดี
อ๋อแล้วทำไมหัวมันเทาขึ้นอ่ะ
หัวอ๋อตอนนั้นทำวันนั้นลองไปตัดผมมาดิแล้วผมมันยาวก็เลยไปตัดผมใหม่
มันเข้มขึ้น อ๋อไปทำไฮไลท์ใหม่
ใช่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 
อ๋อ อ๋อ ใช่ค่ะ พาหนูไปนอนได้ไหมอ่ะ
โอเค ผมเฉลยเขาไปแล้วนะเว้ยว่าผมชื่อจอนเชื่อไหมผมเฉลยเขาไปแล้วผมบอกว่าผมมาชื่อจอน
ก็เอารถใครมา
อ๋อรถรถรถตัวเองน่ะอันอันนี้รถรถรถตัวเองเลย
อย่าบอกรถพี่อีกแล้วอ่ะ
ฮะ
รถพี่อีกแล้ว
ไม่ใช่รถของตัวเองอันนี้รถของตัวเองรถของตัวเอง
อ๋อ
โตโตโต นี่ที่เคยที่เคยที่เคยบอกไปเนี่ยเคยนี่ที่เคยบอกไปจำได้ปะ
บอกอะไรอ่ะ
บอกว่าไม่ได้ชื่อจืดอ่ะเชื่อปะ
นี่จะล้อเล่นอะไรเนี่ย
ไม่ได้ล้อเล่นอ่ะ <laughs> จะล้อเล่นเรื่องอะไรอ่ะเอ้า
ถามว่าเชื่อไหมมันก็
อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ใช่เหรอ
เอา ก็แค่ถามว่าเอ้ยเชื่อไหมเอ้ย
ก็ ถามคนอื่นดูคนคนอื่นบอกว่า จืดตอนนี้จืดก็คือจืดอ่ะ
จืดก็คือจืด
ใช่
เอาไปถามคนอื่นมาแล้วเหรอ
ใช่เราก็งงอยู่
ไปถามใครมา
จืดก็คือจืด ไม่ก็ไม่ได้ถามใครก็คือแบบถามคนที่อยู่ยืนอยู่แลนด์เขียวเราก็ไม่ถามเลย
เอ้าเหรอ โอเคโอเค
เขาบอกว่าจอนี่ก็คือจอนี่จืดก็คือจืด
อ๋อ
เราก็เลยงงว่าเธอล้อเล่นเราเปล่า
ล้อเล่นตรงไหนอะยังไม่ได้ล้อเล่นอะไรเลย
สรุปคือ สรุปคือชื่ออะไรจืดหรือจอน
อ่ะคิดคิดว่าชื่ออะไรอะ
อืมไม่รู้
เอา
อันนี้คือไม่แน่ใจอ่ะ
เอาเหรอ อ่ะไปนอนก่อนไปนอนก่อน อุ้ยเหี้ยหมอเยอะจังวะวันนี้ อะไรวะนะ
คุณหมอคนคุณนะครับเนี่ย ใช่ อะไรนะเวลโด เอ๊ะไม่ใช่
จากมุทวิต
อะไรอะ
รับของ
ไม่รู้อ่ะจำชื่อไม่ได้แล้ว
อะไรอะ
ร้าน
แสบตาสัส
คิดนาฬิกา เดี๋ยวมา ได้ยินไหม
ที่ผมมากเลยอะ
อะไรอ่ะคิดเยอะถอดถอดห้าเลยถอดรองเท้า
แสบตาปะ แสบแสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน
บอกไม่ห้า
อย่า
คน
กูถามจริงถ้าโรงพยาบาลไฟขนาดนี้กูนอนไม่หลับหรอกกูบอกให้
แกงไหมครับ
คนดูแบบว่าอยากจะคุยด้วย
แล้วจืดจะทำอะไรต่อ
งงมาก
เอออันนี้ยังยังคุยกันไม่จบเลยเรื่องจืดกับจอนอ่ะสรุปว่าไงคิดว่าไง สรุปว่าไง แต่วันนั้นที่ที่ที่บอกไปนี่คือไม่เชื่อเลยเหรอ
แป๊บนึงนะ
จำได้ว่าได้เคยบอกไป
อืม
สามทุ่มหมอก็ไปแล้ว
ฉันว่าฉันว่านะจริงๆคือเขาจะให้หมอกลับ
แต่ไม่ใช่
ใช่ใช่
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
จะให้หมอกลับผสมหมอใหม่สองคน
สักอาทิตย์แน่เลย
โอ้ my god
จะให้เรียกว่าอะไร
ใหม่
อ้าวแล้วอยากเรียกว่าอะไร
สอนใครไม่
อืมจืดก็ได้นะจอนก็ได้
เลย
อ้าวถ้าสรุปจะให้เป็นจืดหรือเป็นจอน
ไม่รู้
เอ้า ก็วันนั้นก็วันนั้นก็วันนั้นบอกไปปุ๊บก็บอกว่าล้อเล่นหรือเปล่า ใช่ไหม
จริงเหรอ มิลลี่เหรอ มิลลี่
มาแล้วใช่
ได้ได้ได้
ตั้งแต่ตอนสอบนะคะ
ตอนนี้
จริงเหรอ
ตอนนี้มันนี่เร็ว
เป๊ะมากแล้วประเด็นคือเขาแบบว่า
ตอนนี้พอนี้มานี่ให้เขาคุยกันตรงนั้นแหละ
โอ้โหเล่าซะแบบลงเลยลงเลย
ก็ไปคุยกับพวกมันให้มันถือ
อะไรทีมอะไร
ขอนอนโรงพยาบาลหน่อยครับคุณหมอ
ถอดหน้ากากหน่อยได้ไหมเอ้ยถอดรองเท้าหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้ซัน
มากเลย
ซันไหนวะเนี่ย
ไม่บอก
ซันไหน ซัน
ไม่ใช่ซันซิวอ่ะ
เออไม่ใช่ซันซิว ซันแดง
ทำอะไร
แล้วใครทำยี่แซมอ่ะ
ทำไม
ซันส้มกับซันแดงนี่ซันแดง
เอาไปเอา เอ้าทำไมไปอยู่ตรงนั้นล่ะ มานี่
พี่เจ้าเนี่ยครับ
สวัสดีครับ
ฮะ
มานี่ครับตอนนั้นมีคนนอนแล้ว
มันทำไม่ได้
หมอกระโดดได้ไหมครับ
แล้วนึงนะคะอ๋อคุณแซมเหรอ
อ้าวเฮ้ยอยู่กันเต็มเลยทำอะไรกันนะ
พี่เพื่อนสวัสดีครับ
อ่ะสรุปดูไว้ทั้งห้องไอสัตว์
ไม่ข้าไม่อยาก
อ๋อถามหน่อยคือหมอหัวเทาหรือเปล่าคะ
มองหัวเท้า
ไม่อยากทำเลย
โอเคหายละ
หายหมอ
เออทำ
ได้ค่ะ
จะไปล่าสัตว์ ขับมอเตอร์ไซค์ชน
มาเดี๋ยวฟัง
หมอหายแล้วครับ
วอตฮาว นี่เราวอตฮาวกันเก่งมากเลยนะ เออไอ้เหี้ยดูไว้ทั้งห้องไอ้เวรสังเกตสังเกต
ไม่รอกันเลยอ่ะ
เอ้ามาเดินออกมาข้างนอก จำได้ว่าจำได้ว่าว่าวันนั้นส่งข้อความบอกว่าอะไร
จืดคือตะวัน
แล้วแล้วทำไมถึงเป็นจืดแล้วทำไมจอถึงเป็นจืด
ก็ ก็ ก็คุณบอกว่าคุณไม่จืด
อ๋อ ไม่แต่วันนั้นเฉลยไปก็ไม่เชื่ออยู่ดีอ่ะ
คือเราแบบเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะ
ทำไมทำไมต้องเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งอ่ะ
ก็คือเราถามคน ว่าก็คือคนอื่นตอบอย่างนั้นเราก็งง
อ๋อ
แล้วเราถามว่าใช่ คน
อะไรนะ
เราก็งงไง
อืม
เราจะไปตู้
ใช่ไปตู้ครับไปเก็บของนิดหน่อย
อ๋อ
อ่าปกติทำอะไรอ่ะ
จกปูนครับจกปูน
จกปูนใช้ได้จกรถไหนจกเนี่ย
ฮะ
ใช้รถคันไหนจก
ใช่อาสามสองครับ
เอ้าแล้วอาสามสองอยู่ไหนนะไม่ได้เบิกมาหรอ
ฮะ
ไม่ได้เบิกมาหรออาสามสองอ่ะ
ของเพื่อนเราของหนูไม่มี
อ๋อ
อยู่ตู้ครับ
ขับขึ้นมาเลยเหรอ
ขายเงินแดง
คารามีจอด
ได้อยู่เวรด้วยอ่ะ มานี่
น่าจะรอเก็บตู้พี่ นี่น่ะ
ฮะฮะ
น่าจะรอเก็บตู้พี่ปิรันยาใช่ไหม
ไม่ฝากกับพี่คิตตี้ไปก่อนเลย น่าจะตีไม่ติดดูแล้ว กระเป๋าอะไรคะ
หนึ่งสามเจ็ด
ไฟแล้วมันตึงอย่างวะไฟ
พอดพอดหมดเลยใช่ปะ
เหลืออยู่พี่
ไม่
เป็นไงบ้าง
ขายปะ
ไม่มีหย่อนช่วงนี้
แต่แผ่วนะ
ไอ้ ดอยฟ้าแดงเท่าไหร่
ฟ้าแดงสี่ร้อยเจ็ดร้อย
เปล่าเปล่า
เป๋าสองร้อย รับไม่อันเลย หกสิบแดงหกสิบแบบเดี๋ยวเอาทีละอัน
โอเค
อันนี้สี่หมื่นสองสี่หมื่นได้ไหม
เอาสี่หมื่นถ้วน
โอเคเป่าแล้ว
สี่สามสี่เก้า
เร็วเร็ว มีตู้เนี่ย
อืม
อ้าวไม่ได้ทำเลยเหรอ
กำลังเก็บตังค์ครับ
อ๋อโอเคครับ เอ้ยลืมเก็บของอีกอย่างหนึ่ง เออลืมเลย
เดี๋ยวนั่งรอในรถนะ
โอเค
เออ
เป๋าสองร้อย
ครับ
ยี่สิบเอามาทีละอย่างนะครับแป๊บนึง
มีมีแค่นี้ครับ
เนี่ยโอเวอร์
ผมกระเป๋าห้าแปดครับ
ให้คนเลขเจ็ดเลยครับเขาเขาเลขเจ็ดเชฟเลขอะไรเดี๋ยวโอนไปให้
เราจะขับรถขายของอีโก้น่ะเราจะไปทำอะไรเปล่า
จะไปอะไรนะ
ขายของอีโก้พวกหนังกวางน่ะหนังสัตว์น่ะ เราจะไปทำอะไรเปล่า
ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่เขาหน้าช็อตครับหน้าช็อตหน้าช็อต อ่ะแล้วปกติเข้ามาแล้วทำอะไรน่ะ
อยู่กับเพื่อนตก
อ๋อแล้วตอนนี้เพื่อนไปไหนกันแล้วน่ะ
คุยกัน
เพื่อนเพื่อนไม่อยู่เหรอ
ก็อยู่
เพื่อนเราแก๊งอะไรอ่ะ
แต่มันก็ถกคูณนะทำอะไร โกงกับแฟนนะ
อ๋อ ขายเกี่ยวเสือ
บาง แก๊ง
อะไรนะ
บางคนก็อยู่กับแก๊งไง
อ่าฮะแก๊งอะไรน่ะเพื่อนเพื่อนเราแก๊งอะไรกัน
อืม เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
แก๊งตีฮื้อมั้ง
อ๋อตีหิ้ว เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกับอ่าพวกคุณพะโลปะ
อืม
ใช่ไหม
เออเราเป็นเพื่อนกับ เจ้าเจ้าสิงโตเฉย
อืม มีซ้อมไหม ไม่รู้จำนวนคนว่าใครจะซ้อมมาดิ ถามว่าอยากซ้อมไหมอยากนะ อยากอยากซ้อมอยู่นะ สวัสดีครับ ว่าว่าไง
เลิฟ
ว่าไง
ยืมรถหน่อยครับ
มอไซค์เหรอ
ใช่แล้ว
เออเดี๋ยวกูไว้ไปเบิกให้
โอเคครับ
รออีกสักแป๊บแป๊บนึงกูขายเขี้ยวเสือก่อน
โอเคได้
เออได้ แต่ผมอยากผมอยากให้เขาเรียกผมจอนนะเพราะว่าอย่าลืมว่า จืดมันเป็นแค่นามแฝงที่แบบว่าผมชอบเอาไปเล่นหนุกๆเฉยๆนะ
ๆโอ้ยเที่ยวเสือขาดเลยเนี่ย
ใช่เขี้ยวเสือขายตรงนี้ ดีแล้วให้มันอยู่ประเทศเดี๋ยวดีแล้วครับ ลดคำด่ามันโดนด่ามั่ง ชอบไม่อยู่ แล้วก็โดนบ่นพอโดนบ่นก็แซด น่ากระทืบมันอะ เดี๋ยวไปเบิกรถให้ลูกน้องก่อน
โอ้ยมีลูกน้องด้วย
นี่ดิ พวกเด็กเด็ก้เดินนะดิ
โอ
เด็กน้อยอะ
เถิกไปทำอะไร
มันจะเอาไปทำงานกันมั้ง
ตอนนี้ตำรวจน่าจะเข้าเวรก็น่าจะจบ
ตอนนี้ตำรวจไม่พอน่ะตำรวจเขาบอกวันนี้เขาจะไม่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 พอยาวเลยมั้ง
เออทำไมอ่ะ
เขารับคนเข้าเมืองกันไงตำรวจ
อ๋อสอบ
ใช่ใช่ใช่
ก็ไม่น่าจะได้
มึงมานี่ไอ้สวักสังคม
เฮ้ย
ยากำลังนัวเลยตอนนี้เร็ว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 
สวัสดีครับเอ่อ
สวัสดีครับ
ผมเพิ่งเข้าประเทศมาครับ
ครับผม
มีงานแนะนำให้ผมทำไหมครับ
แนะนำงานเหรอเรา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 อยากทำงานอะไร
ผมแนะนำเลยเรามีโทรศัพท์ไหมผมมีขายนะ
ผมไม่มีอะไรเลยครับ
เรามี new player ไหมมีใช่ไหม
ไม่ไม่มีเลยครับพอดี whitelist ผม
อ๋อเราเพิ่งเข้ามาแนะนำจีเหล็กครับจีเหล็กจีเหล็กจีเหล็กมาขายก็ได้ฮะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้น้องผมรับเรื่องไว้แบ็ครับเรื่องไว้ด้วย
อ๋อ
เนี่ยคนนี้เอาคนนี้เป็นจีเหล็กเลย
ครับพี่
พี่ว่าคนนี้คนนี้ที่ใส่สูทน้ำเงินอ่ะไปคุยน้องน้อง
พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
อะไรนะครับผมเหรอ
พี่ชายชื่ออะไรครับ
ชื่อจอนนี่ครับจอนนี่
จอนนี่โอเคครับผมชื่อตีฮิตครับ
ใช่ ครับผม
จอนมีน้ำมันวะเพื่อน
อะไรวะ
พี่ชายชื่ออะไร
ไม่มีไม่มีไม่มีรถกูก็น้ำมันจะหมดเหมือนกัน
อ๋อ
คุณชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
จีเหล็กนี่
ขายได้อยู่ไหมพี่
ชื่ออะไรนะ
จีได้รอบเมืองเลยใช่ไหมครับ
เอ่อมันมันจะมีแค่ในเมืองกับนอกเมือง
ไอเหรอครับ
สองที่
มากับจอน
แต่ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แนะนำให้ในเมืองดีกว่าครับ
ปูนจกได้ปะ
ครับผม
ไม่รู้อ่ะ
ผมขอยืมรถไปจกปูนหน่อยนะ
พี่จะเอารถไปขายอีโคดิ
อีกแล้วเหรอเพื่อน
หนังหนังสัตว์ไอ้หนังสัตว์ดิ
อีกแล้ว
อะไรอีกแล้วพี่เหรอวะไป
เฮ้ยรถใครเหหน่อยดิ
โอ้
ที่ได้ฟ้ามันโคตรน่าไปเฝ้าเลย
คุณ
เออ
หนีไป
ถ้าถ้าเห็นราคาหน้าเฝ้าเฝ้าให้พี่ด้วยนะ
หนีไป
พี่ไปดูพี่เฝ้าได้เลยนะ
เออ
รอเลย
หนีไป
มึงสิหนี
อ่ะ
รู้ยังว่าผมชื่ออะไร
โอเคครับรู้แล้วครับ แล้วเขาบอกให้หนีอะไรอ่ะ
มันปั่นประสาทปั่นประสาทกันแร่สี่ร้อยหกราคาไม่เดือดเลยวะแล้วนี่คนไปขายเลยวะ
โอ้ยแสบตาเลยอ่ะ
ทำไมนะ
รถมันสะท้อนแสง
ตกหัวก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้น่ะ
โอ้
ซ่อมไฟเป็นนะเปล่า
ไม่ไม่เคยซ่อมค่ะแต่ว่าลองซ่อมดูก็ได้
แต่ลำคอเราเราปรับได้ไหมมันจีดอ่ะจีจีนิดๆอ่ะมีแสงจีดอ่ะลองปรับดูได้ไหม
มันหายไหมครับ
โอเคหายละ ไอ้ก๊อฟไปไหนแล้ววะ
เอ่อพี่ก๊อตไปขายของพี่
พี่คุยมาว่าวันนี้จะซ้อมไหม
อ๋อ มันมาแล้วนายขายทองแล้วมันก็บอกอ๋อผมลืมเอาทองมา
โอ้โหเที่ยเลย
เออคนตีนจัดเลย
เฮ้ยปูนต่อยผมเอามา
ว่าไงเพื่อน
จะซ้อมว่าวันนี้เออไม่มีใครซ้อม
อยากซ้อมอยู่นะกูกูอยากซ้อมอยู่นะ
มึงลงพลดิ ซ้อมก็ได้หยุดมาวันนึงแล้วเมื่อวานก็หยุดไปแล้ว
ไอ้พลไปไหนไม่รู้อ่ะวันเนี้ย
ไม่เราเราเรามีตัวสำรองสามอยู่แล้วไง
เออว่ะได้ได้เดี๋ยวรู้
ตัวสำรองมาเล่นแทน
เออ
ลองซ่อมไฟปะลองดูไหม เดี๋ยวไปซื้อกล่องซ่อมก่อน
โอเคครับมีกล่องซ่อมอยู่แล้วอ่ะ
อ้าวมีกล่องซ่อมไฟด้วยเหรอ
มีอยู่ในตัว
อ้าวเราไม่
ซื้อมาไว้อ่ะ
โอเค งั้นก็ลองซ่อมดูแต่ไม่เคยซ่อมเลยเหรอ
เคยครั้งเดียว
โอเคลองดูลองดู
โอ๊ย
โอ้
เฮ้ยลอย
เขาไม่โกรธหรอก ตรงนี้ไม่น่าโกรธ
ลอยขึ้นฟ้าไปเลยเอา
ไปซ่อมดิ
คิดว่าโดนแล้วนะ
พี่จะเวลาซ้อมซ้อมถ้าถ้าวันนี้ถ้าซ้อมก็อาจจะ stream ได้นะฮะ ปกติมันมันชนกับแบงค์ไงผมก็เลยไม่ได้ stream
พลาดรอบสุดท้ายอีกแล้วอ่ะ จริงมาก
ทำไมมันเริ่มเร็วขึ้นอ่ะ
ฮะ
มันเริ่มเร็วขึ้นตอนช่วงท้ายอ่ะ
มันไม่ได้เร็วขึ้นมันอยู่ข้างหน้าเฉยๆหรือเปล่า
อ๋อ